วันนี้จะต้องรบกวนให้ร้องเพลงของศิลปินที่ตอนออกอัลบั้มนี่ยังเป็นเด็กตัวน้อยอยู่เลยอ่ะนั่นก็คือ
เออ พลอย Little Voice นั่นเองค่ะ
เสียงเล็กๆของฉันที่ดังในใจในใจไม่เคยมีใครมีใครต้องการจะไปอินเดีย
ไม่ใช่จะฟังจะฟังสิจะฟังจะฟัง
จะฟังจะฟัง อ่ะนี่คือเพลงเมื่อปี
ค่ะ
2544 นะคะเสียงเล็กๆนะคะจากพลอยณัฐชาดาวเกะมาร้องให้ฟังจ้า
เย้
เสียงเล็กๆของฉันที่ดังในใจในใจไม่เคยมีใครมีใครต้องการจะฟังจะฟังอยู่ตรงนี้ ด้วยใจไว้วัน เสียงเงาเงาของฉันนั้นรอมันนานมันนานขอเพียงมีใครมองกันแม้มันจะดูเลือนลางเหลือเกิน ก็ได้แต่หวัง ว่ามีสักวัน ได้ยินเสียงของฉันไหม เสียงที่ดังข้างในมันรำร้อง หาใคร อยากให้เสียงเงาเงาของฉัน นั้นมีใครรับฟังมีหรือเปล่า สักคน ที่จะมาช่วยปลอบเมื่อเหงาใจ
ขอบคุณค่ะ
ตายละเมื่อกี้เมื่อปี 2544 ตอนนั้นน้องพลอยอายุ
ค่ะ
13 เองนะคะแต่ว่า
ใช่ค่ะ
เพลงถัดมาเนี่ยนะคะต้องย้อนกลับไปอีกเมื่อกี้ปี 2544 อันนี้ปี 2530 นะคะต้องเล่าก่อนว่าสมัยก่อนน่ะมันจะมีคุณครูที่เขาสอนร้องเพลงแล้วเขาจะสอนร้องเพลงให้กับเด็กชาวเขาใช่ไหมืเป็นกลุ่มๆเลยแล้วคราวนี้ทางคนของแกรมมี่เนี่ยก็ไปเห็นก็เลยไปเอาเด็กๆเหล่านั้นนะออกมาทำเป็นอัลบั้มแล้วก็มีอัลบั้มแบบหลายอัลบั้มเลยอ่ะ
อ ม อืม
กับค่ายเรา
ซึ่งดังมากเลยนะ
ซึ่งดังมากสมัยก่อนนะคะนั่นก็คือศิลปินที่ชื่อว่านกแล
เย้
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงจากอัลบั้ม10ล้อมาแล้วเพลงที่ชื่อว่าอย่าลืมน้องสาวจริงๆมันเป็นเพลงที่เศร้านะแต่อยากให้ฟังเนื้อหาว่าเป็นเพลงที่เพราะจริงๆนะคะกับเพลงที่ชื่อว่าอย่าลืมน้องสา
ค่ะ เย
ว
้
เขา ในนาแลเลี้ยวชูช่อน้อยคอยเขียว คอยเขียวมาเกี่ยวเก็บไป พี่สาวเจ้าไปแอวไหนฝันอยากเห็นเจ้าไป เจ้าไป ช่วยเกี่ยวเหมือนเคย
หมอขาวคอยจางห่างหายส้มน้อยโตใหญ่ มวนกันใหญ่ คอยให้เจ้าเก็บเอ่ย จดหมายเล่าความมาเฉลยว่าเฮาสบายแล้วเอ่ย เจ้าเอ่ยจงปิกบ้านเฮา
ไปเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นนักศึกษาที่ไหนเป็นคุณนายบ้านใดบ้านใด
ส่งเงินมามากพอแล้วอยากให้ส่งตัวพี่ไป
หรือรวยแล้วมีน้องใหม่หลงลืมน้องสาว บัดนี้เจ้านาไก่น้อยมีลูกน้อยกลอยใจ กลอยใจอยากให้มาชม พี่สาวเจ้าไปสุขสมไปกับสายลม สายลมที่พัดหายไป
พี่เจ้า
คิดถึง
ไปแอวไหนมาเจ้า
ไป
คิดถึงไกลคิดถึงน้องหรือคิดถึงผู้
คิดถึงผู้ โอเคนี่ก็คืออย่าลืมน้องสาวจากนกแล
ใช่ค่ะ
พูดถึงศิลปินเด็กอีกคนหนึ่งนะครับแบบคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ
คนนี้ดังมาก
ถูกต้อง
ออกอัลบั้มเดียวก็เลยหายไปเลยดังมากดังมาก
เรียกว่าแบบ เหมือนกับมาเป็นการ warm up เพราะกลับมาอีกทีแล้วกลับมาปังไงนั่นก็คือดาวโอเกะนั่นเอง
เกลียดเกลียดเกลียด
ตอนนั้นกี่ขวบอะเธอ
14
14
ถ้าถามว่าดาวไหน ดาวโอเกะอ๋อ อีเด็กบ้ายืนเต้นอ้วนๆนะอะไรอย่างเงี้ย
บุ้ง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  แต่ว่าอันก็มีอีกหนึ่งเพลงที่เรายังชอบแล้วเราแบบจริงๆทุกวันนี้ถ้าคาราโอเกะมีเพลงนี้เราก็จะร้อง
ซึ่งมันเป็นเพลงที่แบบถ่ายทอดมาเพื่อพี่แปมโดยเฉพาะเลย
ใช่เพราะมันชื่อเพลงว่าอยากกินผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชาย
อยากเป็นผู้ชายเหรอถามจริงๆไม่ได้ร้องเพลงนี้มานานแค่ไหนละ
ก็ตั้งโหยน่าจะมีหลักสิบอะค่ะ
เหรอเป็น10 ปีแล้ว
ใช่10
ช่วงหลายๆคนอาจจะแบบว่ายังนึกไม่ค่อยออกหรือแค่คุ้นๆเอาวันนี้มาทวนความทรงจำอีกครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ
นะฝากไว้กับดาวเลยนะคะอยากเป็นผู้ชายขอบคุณล่วงหน้าเลยขอบคุณเลยนะคะ
แอบมีใจให้เขาคนหนึ่ง แค่มองตาก็ซึ้งข้างใน ไม่เคยเป็นแบบนี้นะใจ เพ้อเพ้อลอยลอยฝันฝันไปไกล โอ้เอ๋ยหัวใจ บอกเขา ไม่ได้ ก็เลยคิดไป มากมาย อยากจะเป็นผู้ชาย จะบอกชอบใครก็ได้ ไม่ต้องเก็บเอาไว้อึดอัดใจ แต่ก็เป็นผู้หญิง เลยบอกชอบเธอไม่ได้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหม